สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money ครับ ตอนนี้เราอยู่ปตทสาขาแถว บ้านเป็ดกับบ้านทุ่มนะ ก็คือเราจะแวะซื้อขนมไปให้เด็กๆก่อนนะครับ คือวันนี้เรามีโครงการ เอแม็ท การกุศลครั้งที่หนึ่งนะครับของ Fit Food Travel Money นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมคลิปกันเลย เดี๋ยวขอตัวไปซื้อขนมก่อนนะครับ
จงรู้ ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน อยากเหงื่อฉันยินดีที่ไป น้ำตาฉันยินดีรินไหล เพราะฉันรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากกว่าใครโปรดจงรู้
ตรงนี้มีสองเท่ากับสอง แต่ตรงข้างหน้าพอศูนย์ศูนย์คูณอะไรศูนย์ต้องต้องเป็นตัวตั้งนะครับศูนย์หาร แต่ว่าถ้าเกิดเป็น แบบนี้นะ ศูนย์หารสองได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ แล้วสองหารศูนย์ล่ะ ตามหลักคณิตศาสตร์ครับสองหารศูนย์ไม่มีค่า มันจะไม่มีค่าทางสมการคณิตศาสตร์แต่ว่าถ้าเกิดเป็น สองคูณศูนย์ ได้เท่าไหร่ สองคูณศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็ได้ ศูนย์เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่จะทำก็คือ คือตอนนี้เครื่องหมายเท่ากับมันเกินใช่ไหมพี่จะเปลี่ยนออก พี่บอกเลยว่าพี่จะเก็บเลขซ้ำไว้ก็คือเลขสองใช่ไหมแล้วพี่ก็จะเปลี่ยนสองตัวนี้ เก็บเลขที่เหมือนกันไว้เป็นสมการพื้นฐานนะเก็บเลขที่เหมือนกันไว้ถือศูนย์ถือคูณตอนนี้เราโชคดีที่มีตัวพิเศษแปลว่า ถ้าเราเปลี่ยนครั้งนี้มีโอกาสที่จะลงถ้าดวงไม่แย่จริงๆ
ไปเอาออกมาเบิ้งน้องว่าไม่มีนั่นเบิ้งได้เสียงมันไม่เห็นแค่โตร้องผู้ก็ร้องอยู่หัน
น้องคนที่ได้รางวัลมามาเอารางวัลได้เลย พี่ให้ พี่ให้สามคนที่สอบมามาทั้งสามคนเลย ขอคนที่ได้คะแนนเยอะสุดก่อนนะ คะแนนเยอะสุด พี่ให้เราเลือกเลย สองชิ้น ต่อมายี่สิบหกคะแนน เรามาเลือกเลยสี่ชิ้น แล้วก็เรา มาพี่จะพี่จะเฉลยว่า ทำยังไงให้มันได้มากที่สุดนะในแล็บนี้ พี่ก็ยังไม่คิดหรอก
เอา สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรกันคะ
สอน เอ แมท ครับ
อ่าสอนในเวรน้องๆนะคะ
เป็นโครงการ เอ แม็ท การกุศล
ใช่ค่ะ แล้วก็มาที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ก็คือโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอะไรนะโรงเรียนบ้านป่าเซี่ยวค่ะ แล้วเราจะพา
อยู่ ส่วนไหนของจังหวัดขอนแก่นครับ
อ่าอยู่ตำบลบ้านเมงอำเภอเมืองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราจะพามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องกำลังแข่ง น้องกำลังแข่งกันนะคะ
โต๊ะนี้ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ไหนรีวิวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อปูนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ปาร์ตี้ครับ
ชื่ออะไรคะ
ไออุ่นค่ะ แก้มค่ะ มิวค่ะ
อ่า เอ้าอ๋อ มันไม่มี มันไม่มีแล้วใช่ไหม อันนี้เขากำลัง เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะนั้นกันค่ะ
มันมันปิดเหรอ
มันปิดทำไง
ถ้าปิดก็แตะ
อ๋อโอเค สวัสดีโต๊ะนี้ชื่ออะไรคะ
ลีโอครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ต้นกล้าครับ
ชื่ออะไร
น้ำครับ ดิวค่ะ
อ่ากำลัง โต๊ะนี้
ตอนนี้นี่
ได้เยอะเลย
การลง
จากที่ตอนมาทีแรกนะคะ น้องๆไม่รู้จักเลยว่า เอ แมท คืออะไร ตอนนี้น้องๆเล่นเซียนมากไหนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนแรกรู้จัก เอ แมท ไหมคะ
ไม่ค่ะ
แต่เพิ่งมารู้จักวันนี้ก็คือเล่นเซียนมาก <laughs> อึ๊บ ทำอะไรต่อดี
สมการผิด ต้องยกกลับ ต้องยกกลับมา สมการถ้าเกิดเห็นว่าสมการผิด challenge ได้เลย พูดว่า challenge เพื่อตรวจสอบ ตรวจสอบความถูกต้อง
นิสัยไม่ดีเลยค่ะ เราโดน challenge ด้วย เขาเขาทำเราแพ้ยับเยินเลยค่ะทุกคน รีวิวหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ครับวันนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยครับ
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เสียงเริ่มหายไปแล้วครับแบบสอนตั้งแต่เช้า
รีวิวหน่อยจากที่น้องๆไม่รู้จักเลยว่ากีฬา เอ แมท คืออะไรตอนนี้น้องก็รู้จักแล้ว
ใช่น้องพัฒนากันเร็วมากครับ ตอนนี้ก็แบบ กำลังมองดูว่าใครมีแววสำหรับการมองในการการเล่น ตอนนี้ก็คือกำลังดูอยู่ว่าระหว่าง รุ่นประถมต้นกับประถมปลายเนี่ย คือบางที่อ่ะมันก็ไม่ได้แยกรุ่นแข่งแต่ว่าบางที่ที่มันแยกรุ่นแข่งมันก็มีผลทำให้แบบการคิด ก็มาดูกันว่าแบบรุ่นรุ่นประถมต้นกับประถมปลายใครจะเก่งกว่ากันแล้วสามารถแบบมารวมทีมกันเป็นทีมเดียวกันได้ไหมถ้าเกิดเขาแข่งประถมรวมนะครับ
ค่ะเราไม่ต้องไปฟังเรื่องเครียดหรอกค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวโรงเรียนบ้านป่าเซียวกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือโรงเรียนบ้านป่าเซียวนะคะ เป็นโรงเรียนของเอ่อคุณแม่เรานะคะ เป็นอาจารย์ที่นี่นะคะ เพื่อนก็เลยมามาที่นี่เป็นที่แรกนะคะ อะไรหัวเราะอะไรสิว่าหัวอย่างนี้หนีเหรอ
พอนอยู่
ฉันจะประจานว่าเธอพูดหัวเราะฉัน นี่แน่ นี่แน่
หยุดมือออกมา
ไม่มันมาคือเกาแท้ มันมาคือเกาก่อนเลยไปแท้อันนี้แม่ มันมาคือเกาแท้
ตอนนี้ตาใครอ่ะ
มีแตะเปลี่ยน แหลกออกบ่ เลยแหลกกันแล้วสามตัวพอ
แหลกอีกแล้ว
เอาลง
ว่ากันไหนนะเงินนะเจ
มองมองมองเห็นเลขซ้ำไหม ทำยังไงก็ได้ให้เป็นเลขซ้ำกัน เอาเอามารวมกันให้เป็นเลขซ้ำกันก็ได้
spoil อีกแล้วค่ะ คนนี้ชอบ spoil มากเลย
ลองลองรวมกันดูช่วยกัน
อหย่าง
อันนี้มันเด้งเขา
คิด ลองเอาขยับขยับได้ไหมขยับวางให้พี่หน่อย
นี่
สิบสองลบอะไร
เก็บไว้ สิบสอง
ลบตัวซ้ำ
คนนี้เขา spoil อีกแล้วนะคะเอาเรามาดูกันว่าเราเห็นเขาเห็นอะไร
ใส่บวก
บวก
อันนี้กี่ตัว
ห้า
ห้าตัวอันนี้ห้าไหม
ห้า คืออร่อย
ลงเลย เดี๋ยวนะต้องต้องเอาเครื่องหมายต่อก่อน
ครับทุกคนก็สำหรับ คลิปที่เราไปสอน เอ แม็ท การกุศลครั้งแรกก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ไปสอนในเมืองขอนแก่นนะครับ ที่แบบ อยู่ใกล้ๆกับ ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ๆกับในเมืองนิดนึงนะ ก็ลองติดต่อทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็รายละเอียดเบื้องต้นในการแข่งขันก็แบบ ค่อนข้างที่จะ อันนี้คือซ้อมซ้อมนักเรียนไปแข่งให้นะครับ ก็เป็นโครงการฟรีนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แต่ว่าเราก็ส่วนตัวนะครับ เราก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องงบประมาณในการ หากระดานไปให้โรงเรียนเท่าไหร่ก็ถ้าถ้ามีงบเราก็อาจจะเป็นกระดานกระดาษไปก่อนนะทุกคนเรา ก็อยากให้ทุกคนได้แบบมีประสบการณ์เล่น ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาน พลาสติกครับ เพราะว่าคนจะเก่งหรือไม่เก่งผมก็เริ่มฝึกจากกระดานกระดาษมาก่อนนะ ก็ ก็มีประมาณนี้นะ ก็คิดว่า เราน่าจะ มีเวลาสัก สองสาม เดือน แต่ว่าคลิปนี้ลงไปไม่แน่ใจว่าเราจะมีเวลาสักอีกกี่เดือนนะครับ ก็คือถึงเดือนมิถุนาก็คือไม่มีเวลาแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดต่อหาผมก็สามารถทักที่ คอมเมนต์นี้ได้ แล้วก็สามารถทักมาใน ไอ จี ได้ครับ I L O V E underscore A underscore math นะครับ math ก็ M A T H นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูคอร์สที่แบบ อันนี้เป็นคอร์สเรียนนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ เป็นคอร์สละ สองพัน บาทนะครับ หรือว่าเรียนต่อครั้งก็ได้นะ ครั้งละหนึ่งร้อย เอ๊ะ ครั้งละสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไปดูคอร์สเรียนกันเลย คือตอนนี้เราก็ยังเปิดรับคอร์ส เอ แม็ท อยู่นะครับ ก็ตอนนี้มีดูคร่าวๆไว้ก็จะมีประถมสองคนนะครับ แล้วก็ม.ต้นหนึ่งคนนะ ส่วน เรื่องการสอนคณิตนี่เรายังไม่ได้เปิดรับขนาดนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มีคนสมัครมาหนึ่งคนนะครับ คอร์สเรียน หกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ก็จะสอบ ใส่ เอ้ย จะสอบเข้าราชมงคลอีสานนะ สำหรับคอร์สเรียนก็ยังไม่ได้เปิดรับขนาดนั้น แต่ว่าก็ทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ส่วนคอร์ส เอ แม็ท ก็ยังเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ ส่วนถ้าจะเป็นคอร์สสดนะครับ ก็สามารถ อ่าสอนได้ในเมืองขอนแก่นนะครับ หรือว่าในเขตมขนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ก็ตอนนี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ